สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking ได
เย้ เย้วู้
้ นี่รำคาญชิบหายเลย
รำคาญอะไร
นี่เขาขอมาเลยเขาบอกว่า10 อันดับพระรองที่แพ้เยอะที่สุดสถิติบอกมาด้วย
โอ้โห
ซึ่งยากมากผมไม่รู้ว่าพระรองนี่มันแพ้ตอนไหน
ใช่ เออ
บางตัวนี่แพ้บ้างปะปลายบ้างถ้าเกิดมีร่างใหม่ก็จะเก่งขึ้น
ใช่
ก็ตามนี้นะครับจากคุณณัฐพัฒน์รอดเอี่ยมส่งมาทั้งหมด300 กว่าบาท
โอ้โห
จะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าไป
อันดับที่10ครับ คาเมนไรเดอร์กาแท็กนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่ากาแท็กเนี่ยในช่วงแรกๆเขาเนี่ยกว่าจะได้เป็นกาแท็กนะคุณแจ๊ดฮะ
ทำไม เออ ยังไงฮะ
เขาต้องโดนกาแท็กเซกเตอร์เนี่ยเล่นงานจนเขาได้ปางตาย
ครับ จริงฮะ
กว่าเขาจะได้เป็นกาแท็กเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยากเย็นแสนเข็ญมากแต่ว่าช่วงหลังๆเขาเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยกากอย่างที่คิด
เออ
เพราะเขาเนี่ยไปปะทะกับตัวของคลาสสิกเวิร์มไงและหัวหน้าตัวเองเนี่ยเป็นเวิร์มอีก
ครับ โอ้โห
ทำให้สติแตกเลยและเขาเนี่ยก็คิดว่าเทนโดเนี่ยเป็นศัตรูแล้วก็เลยมาต่อสู้กัน
ครับผม ครับผม
เสือกแพ้ว่ะ
แพ้อะไร แต่เทนโดนี่หมอกกระแตตุ๋ยมึงเห็นไหมน่ะ
เพราะเทนโดเขาไม่อยากใช้ตัวของไฮเปอร์เซกเตอร์เขาเลยพ่ายแพ้
อ๋อ อ่าครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเขาทะนงตัวเองไงเขาเลยไปต่อสู้กับคุณมิชิมะ
เอาครับยังไงฮะ เออ
native ที่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้โห
และเป็นยังไงชนะเลย
ชนะ โดนกระซวกเนี่ยตายหาเลยเนี่ย
คากามิเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดสาดเลือด
ใช่
อย่างหนังจีน
อันนั้นมันอมเลือดไว้หรือเปล่า อันดับที่9ครับ คาเมนไรเดอร์กาเลนนั่นคุณมอส
ผมบอกเลยว่าการเรนในช่วงแรกๆเขาจับคู่กับเคสกิไงเพื่อปราบปราม
ครับผม
undead ต่างๆนานารู้สึกว่าช่วงแรกๆเขาเนี่ยเขาจะปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้เขาบอกว่าคุณทิยมาน่าทำไมเอาแต่มอเลยครับแต่เขาเนี่ยเสือกโปรโมทหนังหมาแล้วว่ะ
เออ เออเขาได้ไงอ่ะ
เคสกิดูปากกูนะ
เออ
หนังหมา หนังหมาหนังหมีกับหนังแมวไปซื้อด้วย
โอ้โห แม่เขายังมาโปรโมทให้เราโอ้โห
โปรโมทให้เราด้วยแล้วแรกๆของเขาเนี่ยเขายุ่งวุ่นวายกับเรื่อง
ไม่มันเกี่ยวกับแฟนเขา เออ
แฟนเขาเนี่ยถูก undead จัดการไปและเขาไม่ยอมไงและเขาก็สู้ไม่ได้เพราะ undead ตัวนี้มันเก่งมากกว่าเขาจะชนะได้เนี่ยแทบรากเลือด
ครับผม เออใช่ อ่า ครับผม เออ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้อิจฉาเคสกิ
อ่ะ อ้าวก็เคนสกิพลังการต่อสู้มันเพิ่มขึ้นน่ะ
เริ่มประสาทอ่อนเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการจะยิงใส่คาริสว่ะเพราะว่าคาริสเนี่ยเป็นกล่องหัวใจของเคสกิ
อ่าครับผม โอ้โห เขาเป็นลูกกระโปรงหรือไงกล่องดวงใจเนี่ย
กล่องหัวใจ พอยิงแล้วแต่ว่ายังก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
ให้เขารับสายก่อน
อ๋อ
ให้เขาคุยเป็นครั้งสุดท้ายและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับ
กู
Undead King ว่ะเจอ Undead King เนี่ยตบจนหน้ากากร้าว
อ่าใช่ โอ้โห
พอหน้ากากร้าวเสร็จปุ๊บให้ตัวแห้งลง
เพราะเอานักแสดงตัวจริงไปใส่แล้วไง อันดับที่8ครับ คาเมนไรเดอร์วอลแคนในคุณมอส
ผมบอกเลยว่าแค่ในช่วงแรกๆของเขาเนี่ยเป็นคนที่ act art มาก
อ้าว
แต่พอเจอมุกของอารุโตะเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะอินเหลือเกิน
อ่า อ้าวทำไมอ่ะ
เขาฮาตรงไหนไม่รู้ผมยังไม่เคยฮานะอารุโตะจ๋าในโตะเนี่ยเขายิ้มกุ้มกลิ่ม
เออ
หลังจากที่เขาอมยิ้มเนี่ยเขาเนี่ยกากลงเรื่อยๆเจอฮิวแมนเกียร์ก็สู้ไม่ได้
โอ้โห ใช่ไง
เจอเทาโซ่เนี่ยก็โดนกระทืบ
ใช่ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ร่างใหม่ๆมาเนี่ยใช้ได้แป๊บเดียวก็กาก
เออยังไงอ่ะ เออจริง
และตอนจบนี่ได้ร่างสุดยอดนะเอาสัตว์มารวมกันนะเจอพระเอกเดินผ่านแพ้
ครับ ครับ เออ กูยังไม่เห็นอารุโตะแม่งทำ
นี่เขาอุตส่าห์ได้ร่างใหม่มานะ
เออ
ไอสัตว์ให้เขาเก่งหน่อย
เออ
และตอนหลังๆเนี่ยตอนนี้เขาไปสู้กับมิสโบจันไล.net เนี่ย
จินไร
เห็นนะเขาเนี่ยต้องยอมสละชีวิตตัวเองนะคุณแจ๊ดเขาแลกกับชีวิตตัวเองเพื่อต่อสู้กับหุ่นยนต์น่ะ
โอ้โห โอ้ใช่
แทนที่จะเรียกเสือวันมาต่อสู้ไม่เอา
เออ
ต้องยอมตายแล้วก็ตัวเองเนี่ยเอาสีมาทาตาวะเขาทาทำไม
เออครับผม โอ้โห ไม่รู้เลือดแห้งเลยติดหนังเลย อันดับที่7ครับ Kamen Rider สเปกเตอร์เนี่ยฮะ
ผมบอกเลยว่าสเปกเตอร์เนี่ยในช่วงแรกๆของเขาเนี่ยมากระทืบโกสเลยนะ
อ้าวครับ
ว่าโกสเนี่ยมึงจะเอาน้องสาวกูใช่ไหมกูจำได้
โอ้โห เขาดักคออย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
โกสเนี่ยเขาเห็นว่าสเปกเตอร์พี่ชายไงเขาเลยช่วยพี่ชายของเขาเนี่ยเก็บไอคอน
ครับ เรียกไอคอนดีกว่า
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มต่อสู้ไม่ค่อยเป็นว่ะสเปกเตอร์ตามจริงเขาไม่ได้เก่งหรอกเก่งกับพี่กับน้อง
เออ ครับ เออ
พอโกสได้เก็บไอคอนได้ทุกอันแล้ว
ครับ
เขาก็ขอพรให้น้องสาวสเปกเตอร์เนี่ยกลับคืนมา
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่ช่วยตัวเองนะ
อ่า
ให้น้องสาวมาช่วยเขา
อ๋อ น้องสาวมาช่วยอมให้หน่อย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสเปกเตอร์เนี่ยซึ่งเป็นคุณทาเครุไง
ครับ
เขาก็เลยเป็นเด็กข้างไข่
อ้าว
วุ่นวายกับน้องสาวเป็นคนที่ตลกไปเรื่อย
โอ้โห เอา
วุ่นวายกับพวกกัมมะ
เอา
หลังๆนี่มีตัวก๊อปปี้ด้วย งงอุบาทชาติช่วยหมดเหมือนไม่มีบทใส่
ใช่
ให้มันวุ่นวายไป
เออ มันจะได้มีอะไรทำ อันดับที่6ครับคาเมนไรเดอร์อิกสาในคุณมอส
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์อีสานเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่ใช้หลายคนไม่นะตั้งแต่รุ่นแม่เลยแล้วก็รุ่นโอโตยะก็มาใช้แต่ว่าผลของการใช้อีสานเนี่ยมันจะทำให้จิตใจอ่อนแอหรือร่างกายอ่อนแอ
จริงฮะ เออ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ในช่วงยุคแรกๆแต่ในยุคของคุณนาโกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะมีความเก่งนิดหน่อยแล้วกันต่อสู้ไปเนี่ยเฮ้ยก็แพ้นี่หว่า
ครับ เออทำไมฮะ อ๋อ ครับ
มึงก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนี่หว่า
เออ
คิบะมาช่วยเสมอไป
จริงฮะ
จนรู้ตัวตนว่าคิบะเนี่ยเป็นวาตารุอะ
โอ้โห
ก็เลยเข้าหาวาตารุเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เออจริง ครับผม
ขนาดเปลี่ยนเป็นหลายต่อหลายร่างก็ยังสู้ไม่ได้
เอาจริงเหรอเนี่ย
มีแค่ชนะแค่ตอนจบอะที่เขาตาบอดแล้วเขาชนะ
เออ มีแค่ตอนนั้นจริงๆนะ
บิ๊กช็อปไม่นี่ไงเขาใส่คอนแทคเลนส์แล้วเขาก็ไม่รู้เขามองไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อ พอตามันขาวๆอ่ะ
เขา ขนาดตาบอดเนี่ยยังเล่นเหมือนเดิม
เออจริง ไอสัตว์แข็งเหมือนเดิมเลย อันดับที่5ครับคาเมนไรเดอร์ไคสารนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์ไคสะในช่วงแรกๆเนี่ยเขาเก่งกว่าทาคุมินะ
โอ้เขาโหดมาเลยคุณมอส
เขาเป็นปรมาจารย์หลากหลายวิชาไม่ว่าจะเป็นวิชาเพศศึกษา
ใช่ครับผม เอาแต่ละอันนี่อัปมงคลทั้งนั้น
เปิดตัวมาเนี่ยเห็นนะเขาแย่งเข็มขัดไคสะมาใส่เลยต่อสู้กับอันเฟนนอกอันเฟนนอกนี่สู้ไม่ได้นะ
เออครับ โอ้โห
และเขาได้โชว์ให้รู้เลยว่าเขาจะแย่งมาริให้ได้
เออครับ
เขาเนี่ยเห็นคนมาอยู่กับมาริไม่ได้นะเขาจะทำหน้าตาเนี่ยหน้าแบบตูดอะหน้าไม่พอใจและเขาได้กลั่นแกล้งทุกคน
โอ้ <laughs> ครับผม เออ
เมื่อเขาไม่มีร่างใหม่เนี่ยเขาก็จะกากลงเรื่อยๆเสือกเอาไฟเอ็กเซลเนี่ยให้ตัวของไฟไป
ยังไงฮะ จริงฮะ เจอ
ไม่มาใช้เองวะ
ชิปมันไม่เหมือนกันไงก็เลยอยากให้ไฟดีกว่าเปล่า
ไม่มันไม่มีไงตัวต่อไงของตัวเองไงหลังจากนั้นเนี่ยไอสัตว์ก็แพ้รัวๆเดลต้ามาไอสัตว์ก็แพ้
อ๋อ ใช่ จริงฮะ
แล้วตอนจบนี่ยิ่งกาก
เออยังไง
ตอนจบเขามือชาไงเฮ้ยมันชามากมันชาเกินไป
โอ้โห
เขาเจอกับพ่อเขาด้วยไง
ครับ
แล้วเขาก็บอกพ่อครับ ผมยังเป็นลูกที่ไม่ดีพอเลยครับ ผมรักพ่อครับ
หน้าตาคุณเป็นคนโรคจิตเลย
ผมยังเป็นลูก ที่ยังไม่ดีพอหรอกครับ ผมรักพ่อครับ
พ่อตายเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยมึงจองโลงต่อเลยไอ้สัตว์ตายต่อเลย
เออ ใช่
อะไรกันเนี่ยเป็นพระรองที่ค่อนข้างจะกากเดนมาก
ครับ ครับผม
สำหรับตัวของไคเซอร์
ไอสัตว์อันดับที่4ครับคาเมนไรเดอร์เกสนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์เกรดหรือเครสเนี่ยในช่วงแรกๆเขาเนี่ยเขาจะมากำจัดองค์ราชาอย่างจีโอนะ
ยังไง เออยังไงอะ
โดยการขับรถวิ่งไล่ตามว่ะแต่ไอสัตว์ไล่ตามไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้แล้วก็
โซโกะมันเพิ่งมาเป็นแต่มึงเนี่ยใช้เข็มขัดมานานแล้ว
ใช่ไง
มึงวิ่งไล่ตามไม่ทันได้ไงวะ
เออครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแต่ความพ่ายแพ้ความอัปยศความตาย
อ้าว โอ้โห
พอตายเสร็จปุ๊บให้ GO2 เนี่ยมาย้อนเวลาอีก
ครับ
และตอนจบนี่เห็นไหมเขายอมไปรับแทนแต่ไอสัตว์
เออยังไงฮะ โอ้โห
GO ไม่ยอมใช้ GO2 ย้อนเวลาว่ะไอสัตว์ตายจริง <laughs> ทำไมก็เป็นอย่างนั้น
เขาบอกว่าอย่าให้มีครั้งที่สองไง
เขาเลยแปลงร่างเป็นโอมาจิโอเอ้ยเป็นไงเห็นป่ะเกรดก็เกรดเลย
ครับผม เออ ใช่
ให้เขาเป็นคนไทยดีกว่าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วโดนย่ำยีแบบนี้
เออครับผม จริงฮะ
ให้เขามาอยู่วัดอะไรนะ
วัดสะเกตครับผม
ภูเขาทองนะ
ครับใช่ฮะ <laughs> อันดับที่3ครับคาเมนไรเดอร์เอ็กเซลเลยคุณมอส
ผมบอกเลยว่า Excel เนี่ยเป็นไรเดอร์ที่โผล่มาช่วงแรกๆเพราะว่าความแค้น
ใช่ครับผม
เพราะเขาเนี่ยมีความแค้นที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยถูกตัวของปีศาจเข้าเล่นงาน
จริง
และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จมปักอยู่กับความแค้น
โอ้โห
แล้วก็ไล่กำจัดโดพันเรื่อยมาแต่ว่ายิ่งกำจัดทีไรเนี่ยโดพันเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งเรื่อยๆ
ครับผม โอ้โห
และมันมีระดับเยอะเรื่อยๆทำให้ตัวของ
ใช่ครับ
Excel เนี่ยไม่สามารถต่อกรได้
โอ้โห
และก็จมกองตีนกันไปขนาดแมวที่พ่อโซโซโนกิมันเลี้ยงอ่ะ
จริงฮะ เออครับ
ที่ใช้ตัวของโดพันไดเวอร์อะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
มันยังสู้ไม่ได้
เอา
สู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้
อะไรเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแต่ความพ่ายแพ้
ใช่
ผมไม่รู้เขาเป็นสตันแมนหรือเปล่านะเขาชอบกิ้งเหลือเกินเปียโดพันมึงสู้ไม่ได้ได้ยังไง
ทำไมฮะ ทำไมฮะ
มึงเห็นไหมดับเบิลเนี่ยแปลเป็นร่างเนี่ยเอ็กซ์ตรีมเนี่ยเขาชนะอย่างง่ายดาย
เออ โอ้ใช่
ยูโทเปียโดพันสู้ไม่ได้แต่เอ็กเซลเนี่ยเฮียจะตาย
เออ โอ้โห
และตอนจบนี่พันแผลเต็มตัวเลยเก๊กหล่อทั้งเรื่องผมไม่รู้จะเก๊กทำไมผมว่าปล่อยฮาดีกว่าเอาจริง
เออ เออใช่ เก๊กและกากด้วย อันดับที่2ครับคาเมนไรเดอร์บารอนนั่นคุณมอส
ผมบอกเลยว่าบารอนเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีความยุติธรรมสูงมาก
ทำไมอ่ะ
และเป็นคนที่ขี้เก๊กมากแต่ว่าหลังจากที่ลูกน้องตัวเองเนี่ยไม่โกงว่ะเขาก็เลยสติแตก
อะไร เขารักความยุติธรรมเขาจะให้ลูกน้องตัวเองโกงไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เห็นโคตาเนี่ยใช้ตัวของเซนโกคุไดเวอร์
ครับผม
ไม่ยอมว่ะแกไปเอาบ้างและหลังจากนั้นเนี่ยไอสัตว์เลยโดนลุมว่ะ
เออ เออใช่ไง
ไม่ได้แล้วหาพวกเสือกลุมกูอีก
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แพ้ยาวๆรัวๆ
ใช่ครับผม
ไปเจอโอเวอร์รอดก็แพ้
ใช่ฮะ
เจอพระเอกในตอนจบไอสัตว์เสือกเป็นตัวร้ายเขาเรียกว่า last boss ตอนเหลือตานี่ค้ำมาเลยเจอพระเอกเนี่ยแทงและตอนจบจะไปต่อยพระเอกนะ
เออจริง เออครับผม เออ โอ้โหทำไมฮะ
ต่อยที่โอ๊ยไอ้เหี้ยเจ็บ
ใจเหมือนสะกิดหัวนมอะ
อันดับหนึ่งครับไม่ต้องลุ้นหรอกมั้งกลับตัว
คาเมนไรเดอร์ GT นี่คุณมอส
ผมบอกเลยว่า GT เนี่ยโผล่มาตอนแรกเห็นว่าเขามีเครื่องส่งเขาคืออาวุธชิ้นหนึ่งเลยนะที่ดัดแปลงมาจากคูกา
เอาใช่ไง เขาฝึกมาอย่างดี
จากนั้นเนี่ยเขาไปสู้กับอันนู้นว่ะ
อันโนน อันนู้น มึงยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
แล้วเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้ไอสัตว์สู้ไม่ได้เลยโดยกระทืบตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจออากิโตะว่ะจะไปต่อสู้กับเขาเจออากิโตะในกระทืบซ้ำอีก
ครับผมเออ ใช่ไง ครับผม เออ โอ้โห
และหลังจากนั้นก็หายนะยาวๆเลย
ใช่
มาเป็นตัวรับตีนก่อนที่อากิโตะจะมาและอากิโตะนี่มาช้ามากกว่ากิวจะมากว่าอานาเธอร์จะมาจะตายเอา
ใช่ครับผม จริง โอ้โห ครับผม
พอเปลี่ยนมาเป็น GTX เนี่ยก็คุ้มข้างบ้าครั้งอีกและตอนจบเนี่ยไปสู้กับพระเจ้าอีก
เออจริงฮะ โอ้โห
โอ้โหจะตายเอา
ครับ
โอเวอร์ลอดเล่นงานเนี่ยจนแบบว่าหน้ากากเนี่ยโอ้โหจะเละเทะไปหมดแล้ว
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่กากตั้งแต่ต้นยันจบจริงๆสำหรับตัวของ
อ่า
GT นั่นเองก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับ10 อันดับพระรองที่แพ้เยอะที่สุดนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าสถิติเนี่ยมันอาจจะหายากเพราะเราอาจจะไม่ไล่ทุกตอนเพราะว่ามันจำไม่ได้แล้ว
อ่าใช่ จริงฮะ
และพระรองแต่ละตอนเนี่ยมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างถ้าเกิดสังเกตนะยิ่งตัวที่แบบมีแค่ร่างเดียวทั้งเรื่องเนี่ย
เออ เออครับผม
มันอาจจะแพ้บ่อย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะเปิดโอกาสให้ตัวเอกหรือเส้นเรื่องให้มันเดินไป
เออ ใช่ฮะเอาตัวที่แพ้เยอะในสายตาเราดีกว่า
ครับ
ครับผม
ความคิดเรานะ
ครับผมอ่ะถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรฮะ
มึงเป็นส้มติงอะไร
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะแต่ว่าผมว่าขอขอบคุณมากนะคุณณัฐพัฒน์นะให้มา300 บาทก็ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยน่ารักมากๆตัวละ300
เสื้อนะหนังแมวหนังหมีนะฮะ
บาทกับ400 บาทส่งฟรีกันไป
ครับ ใช่ฮะ
นะครับสามารถไปจับจองได้ที่แฟนเพจ Facebook for Fun
ครับ
หรือไม่ก็น้องใหม่เรา
อะไรฮะ
ช่อง YouTube มอสแจ๊สทีวีหรือว่าถ้าเกิดสมัครสมาชิกเนี่ยอยากคุยกับเราทุกวันพุธเนี่ยก็ไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง
ใช่ฮะ โอ้โหแม่ ครับ ครับผม
Movie Dog
ใช่ครับ
Movie Dog เนี่ยเดือนละแค่50 บาทเท่านั้น
อ่าจริงฮะ
ที่ผมพูดเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรอยากให้คลิปมันยาวขึ้นเพราะว่าตอนจบกูก็แค่ใส่ภาพยาวๆเฉยๆช่องทางที่ติดตามเราเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ
อ่ะเพราะอะไรฮะ อ๋อ ใช่ฮะเพราะว่าคนเรามันต้องดิ้นรนอ่ะ
มันต้องดิ้นรน
เออครับผม
นะครับเพราะว่าชีวิตนี้เนี่ยไม่ได้ผมจะไม่ยอมเป็นลูกน้องใคร
อ่า ใช่ฮะ <laughs> ไอสัตว์มีอีโก้ แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรอ่ะ
ไอ้ยี่ก็บอกมาแล้วกับ Facebook ไงแฟนเพจ
เอาละ อ่าครับผม
โฟฟันติดตามด้วยมีหลายช่องทาง
ครับ
Movie Dog ก็ติดตามด้วยเดี๋ยวกูจะปั้น
ครับผม
Movie Dog แล้วเดี๋ยวกูจะไม่ทำแล้วไรเดอร์เดี๋ยวกูจะทำแล้วสไตล์กูแล้ว
ดูคุณแจ๊สถ่ายรูปโชว์เห็นไหมเท่หล่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คนกดไลค์เป็นร้อยไอ้เฮียวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ